อะไรต่างๆมันมีสิทธิ์เป็นไปได้หมดเลยนะครับมีรายงานว่า เอฟ เอ ตอนนี้เล็งเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเป็นกุนซือทีมชาติอังกฤษต่อนะหลังหากแกเรธ เซาธ์เกตครับอำลาทีมชาติอังกฤษในปีหน้าอันนี้เป็นรายงานข่าวจาก Daily Mail ครับบอกว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษว่า เอฟ เอ กำลังพิจารณาเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเข้ามาแทนที่แกเรธ เซาธ์เกตหากว่าแกเรธ เซาธ์เกตอำลาจากตำแหน่งผู้จัดการทีมชาติอังกฤษหลังจบศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เอฟ เอ เนี่ยเชื่อว่าเซาธ์เกตอาจจะเลือกที่จะก้าวลงจากตำแหน่งหลังจากหมดจากทัวร์นาเมนต์สำคัญในปีหน้าโดยสัญญาของเซาธ์เกตจะหมดแล้วในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ว่าก็ตามครับโอกาสที่เซาธ์เกตจะพาสิงโตคำรามไปเล่นฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับ รายงานล่าสุดบอกว่าเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเป็นตัวเลือกที่ เอฟ เอ สนใจแต่อุปสรรคคือสัญญาของเป๊ปกับแมนซิตี้จะหมดในปี สองพันยี่สิบห้า คืออุปสรรคนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเอ็ดดี้ฮาว มาริซิโอ โปเชติโน แล้วก็แกรมพอตเตอร์ล้วนได้รับการพิจารณาเป็นตัวเลือกก่อนหน้านี้แต่เอ็ดดี้ฮาวแล้วก็โปเชติโนเนี่ยมีต้นสังกัดอยู่แล้วอังกฤษจะเจอกับยูเครนในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ รอบคัดเลือกวันที่ เก้า กันยายนนี้ก่อนจะเจอกับสกอตแลนด์ในเกมกระชับมิตรสัปดาห์หน้านะครับโอ้โหมองเป๊ป กวาร์ดิโอล่าเป็นตัวเลือกกุนซือทีมชาติอังกฤษในอนาคตสำหรับ เอฟ เอ หรือว่าสมาคมฟุตบอลอังกฤษนะครับโอ้โหแทนที่ของแกเรธ เซาธ์เกตจะเหมาะสมหรือเปล่านะเป๊ปนะเป๊ป ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลยครับผม